โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมกัปตันคนดีคนเดิมกับช่อง PM Studio และรายการ มายคราฟ สอง วัน ที่ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยอยู่แล้ว โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ทุกคนจะเห็น time lapse บ่อยมากๆ แบบไม่ได้ทันตั้งตัว รวมถึงผมด้วย ดังนั้นผมคิดว่าอันอ่านไงพูดไม่ทันขัดคำอันแรกก็มาซะละนะครับ ก็เพื่อความประหยัดเวลา ผมก็เลยต้องทำ time lapse แต่ยังไงก็โอเคนะครับ ซึ่งวันนี้ครับหลักๆของเราก็มีทำหลังคาบ้าน ทำฟาร์มหินตัดไม้อ่า เออใช่ตัดไม้ โอเคตัดไม้ สบายที่จะไปภารกิจโอเคครับ ไปทำมันต่อกันดีกว่า ที่ทำหลังคาให้เสร็จ โอเค ครับเยอะไปหรือเปล่า แต่ในลองดู โอเค โอเค แค่นี้จะได้แล้ว เดี๋ยวเราลองไปทำสะพานข้างล่างเป็นท่าเรือให้มันดีๆกว่านี้หน่อยดีกว่า โอเค ไทม์แลปมาโอเคที่นี่จะได้ เดี๋ยวเราไปปลูกไอ้ที่เราทำไว้ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วก็เก็บผลผลิตดีกว่า เพื่อความอยู่รอดของเราเองนะครับ เดี๋ยวประตู Nether เสร็จเมื่อไหร่เราไปเมื่อนั้นนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบ ปกติถ่ายแค่สองวันต่อต่อมาเหลือแค่สิบไม่ก็แปดนาที อ่าใช่อยากขยายอยู่แต่มันขยายไม่ได้นะ แต่ยังไงก็ตาม ไปครับ รีบๆเก็บพรุ่งนี้ไปคราฟไปขนมปังจะได้เอามากินระหว่างรอรีเลือดหรือไม่ก็รอรีหาหลอดอาหารซะก่อน โอเค โอ้เมล็ดเยอะมากเลยเนี่ย เยอะมากเลย มาเทียบกับจำนวนข้าวแล้วเมล็ดนี่เยอะเกินไปด้วยซ้ำโอเค โอเค แค่นี้น่าจะได้แล้วละมั้ง ไป ขึ้นไปครับ โอเค หวังว่า อืม โอเค เดี๋ยวผมว่าเราขยายตรงนี้ให้มันดีๆก่อนดีกว่าครับ เราควรจะขยายได้ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะ ถ้าเรามีเวลา แต่เนี่ยแหละ เราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ใช่ ซึ่งในส่วนที่ไม่ทำแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานผมนะครับ อ่า ใส่เพลงประกอบดังๆไว้ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อซะก่อน โอ เค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเผาหินให้มันเป็นหินเรียบไว้นะครับ เราจะได้ไปทำทางลงง่ายๆเนาะ ออกไปก็ เอาลาวาไปทำประตูเนเธอร์ โอ เค ยังไงนะ โอเค เอ่อ เอา เดี๋ยวเรากดตรงนี้มาก่อนดีกว่า โอเค โอเค ได้ละ แต่เดี๋ยววางตรงนี้ดีกว่า ไป ไปครับ โอ เค ใช่ part หน้าเราทำอะไรดีนะ อยู่นี่ก็นึกขึ้นได้ part หน้าเราทำอะไรดี อ๋อใช่ครับ part หน้าเราทำประตู Nether ให้เสร็จ แล้วก็เราไปไปสำรวจ Nether โอเค ดูเหมือน ว่า รอบๆที่นี่จะยังดีอยู่ ไปครับ โอเค อุปกรณ์พร้อมมาครับ สร้างมันกัน ของที่ผมพูดว่ามีแต่ผู้เล่น มายคราฟ ที่เล่นเก่งพอเท่านั้นจะรู้จัก ใช่ นี่แหละครับ นี่คือ stone cutter มีหินแค่ก้อนเดียวก็ทำบันไดได้แล้ว โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราลงเอาไปวางให้มันเป็นบันไดดีๆ โอเค โอเค แม่ถ้าผมจะไม่ผิดตอนผมตัดคลิปมันจะต้องมี time-lapse อ่า ใช่ว่าแล้ว โอเค หินหมด เดี๋ยวเราสร้างฟาร์มหินไว้แบบง่ายๆดีกว่า อืม โอเค สร้างง่ายสุดได้แค่นี้ โอเคครับ ไปครับ นี่มันจะหมดวันแล้ว โอ้ กอชก่อนเดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ไว้ดีกว่า เดี๋ยวก็ได้ใช้แล้วแหละ โอเค ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง ลงมาแล้วขึ้นยังไง โอ้ เดี๋ยวต่อบล็อก โอ้ กอช มืดละ เออ ใช่ ตั้งแต่ อี พี สองมาแล้วแค่ไม่เจอ monster เลยนะทุกคนว่าไหม แทบไม่ได้เจอเลย อ๋อ ใช่ ใช่ ไม่ตอนหาหินย้อยที่ก็ได้เจอเยอะอยู่ ไปครับ ตัดไม้ โอเค เดี๋ยวเราทำกล่องไปวางไว้ดีกว่า ก็ใช่ ฟาร์มถึงจะสมบูรณ์แบบได้จะต้องมี hopper โอเค ท่านี้น่าจะพอใช้ได้อยู่แหละ แต่มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ผมว่าเราต้องไปหากล่องมาใส่ไว้แถวๆบริเวณแถวเนี้ย ไม่ใช่ดูสมบูรณ์แบบขึ้นมาหน่อย โอเค ปลูกไว้ครับ โอ เค เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ไปต่อกันด้วย เอาเฮ้ย มา เราฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเค ไปทำทางลงต่อกันดีกว่า โอ้ gosh โอ้ โอเค เราทำตรงนี้ดีกว่า ผมคำนวณไม่ผิด ตรงนี้มันจะต้องขุดออก เออ ใช่ แล้วทำนี่มันตกบ่อยมาก ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ย โถ่เอ้ย ไปครับ ขุดต่อ โอ เค ในทีนี้จะพอละ โอเคครับ ไปครับ ลงข้างล่างแล้วก็รีบวาง โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าเราเคลียร์ไอ้ข้างล่างนี่หน่อยดีกว่า ก็สร้างราวกั้นให้มันดีๆ โอเคครับ สร้างราวกั้นให้มันดีๆ เคลียร์ตรงนี้ออก โอเค พวกพังครับไปครับ พวกใหม่แล้วก็ขุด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 ต่อไป โอ เค อ่าฮะ โอเค ทีมงานนะครับ อย่าลืมนะ ย้ำนะครับ ทีมงานของเราเท่านั้นนะครับ อ่า อย่าลืมใส่เพลงประกอบดังๆ ตอนที่มีไทม์แลปด้วย ซึ่งกับผมมันมีปัญหาไปตรงนี้บ่อยมากๆเลย ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดตอนผมตัดคลิปนะ เอ่อ เราจะต้องจบ อี พี นี้ได้แล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้ว บายครับทุกคน เจอกัน อี พี หน้า